สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งปีหลัง หกแปด นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลนะคะ แล้วก็เรื่องความเจริญก้าวหน้าของชาวพฤษภส่งผลอย่างไรไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน หรือคำนวณแบบใดก็ตามเราเป็นราศีพฤษภก็รับฟังเป็นแนวทางได้ หากสนใจเรื่องดวงแบบไทยๆการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะสำหรับในช่วงครึ่งปีหลัง หกแปด นะคะ ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งนะคะ ที่มีการ ผิดปกติของดาวใหญ่ โดยข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นความผิดปกติของดาวเสาร์นะคะ ที่โคจรถอยหลังจากภพลาภะ เข้าสู่ภพเรือนกัมมะของชาวพฤษภนะคะ ก็คือภพเรือนการงาน โดยดาวเสาร์ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูก็เกิดเป็นคู่มิตรนะคะสำหรับดาวคู่มิตรใหญ่นี้นะคะ ไปอยู่ร่วมกันในภพเรือนภารกิจหน้าที่การงานตำแหน่งของชาวพฤษภนะ ถือว่ามีโอกาสที่ชาวพฤษภมีความสำเร็จเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานใหญ่นะคะ มีความก้าวหน้าบางประการกับสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือก่อเกิดการขยับขยายก้าวหน้าเนื่องจากดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะ ก็คือความเจริญเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องการต่อยอดขยับขยายงอกงามต่างๆ เป็นช่วงที่ชาวพฤษภนะคะ จะมีดาวคู่มิตรอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนพันธุก็หมายถึงการก้าวหน้านะคะ ทั้งในเรื่องการงานขยับขยาย แล้วก็ก่อเกิดความคืบหน้าวิวัฒนาการเชิงครัวเรือนด้วยนะ เรียกว่ามันจะไปควบคู่กันนะคะชาวพฤษภก็มีแนวโน้มงานเยอะขึ้นนะคะ หยิบจับหลายสิ่งนะ หรือความก้าวหน้าในบ้านในครัวเรือน ก็มีรายจ่ายเยอะในขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องของศักยภาพในการหาเงินมาจ่ายได้ เนื่องจากมันอยู่ตรงข้ามกันพอดี แล้วก็เกิดเป็นคู่มิตรนะคะ ยิ่งมีภาระเยอะก็ยิ่งมีงานเข้านะ หรือหยิบจับทำสิ่งใดได้เงินมามากก็มีเหตุต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องความก้าวหน้าเชิงครัวเรือนสินทรัพย์นะคะ เป็นจังหวะที่ชาวพฤษภได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวใหญ่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์การงานนะคะ หรือแม้แต่การซื้อสินทรัพย์ขนาดใหญ่ได้ประโยชน์บางอย่างจากแวดวงอสังหายานยนต์นะคะ หรือภารกิจของชาวพฤษภเชิงบ้านช่องครัวเรือน ในเชิงตั้งหลักตั้งฐานบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ โดยดาวเสาร์จะถอยมาอยู่กับราหูนะคะ ในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคม ยาวนานไปจนถึงกุมภาพันธ์ปี หกเก้า นะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ถือว่าเมื่อดาวโคจรถอยมานะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่สัมพันธ์กับดาวการงานพอดีคือราหูนะคะ ถือเป็นตัวสนับสนุนส่งเสริมดังนั้นการงานที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องแสงเงาเรื่องภาพเคลื่อนไหวนะคะ การต่างประเทศนะ หรือแม้แต่เรื่องของการพลิกแพลงดัดแปลงต่างๆ ก็เกิดช่องทางหรือมันเจอช่องหาเงินหากินที่ทำให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวพฤษภได้มีความงอกงามเกี่ยวข้องกับภารกิจตำแหน่งการเลื่อนขั้นนะคะ หรือแม้แต่ การก่อเกิดผู้สนับสนุนเชิงการงานนะเนื่องจากสุภะความหมายก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะสำหรับในข้อที่สองนะคะดาวพฤหัสโคจรเร็วกว่าเดิมนะเมื่อกี้ดาวเสาร์ถอยหลังดาวพฤหัสเดินหน้านะคะเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะก็คือเพื่อนสังคมกลุ่มทีมหมู่คณะหรือแม้แต่การเดินทางนะด้วยกำลังแรงเป็นมหาอุดนะคะตั้งแต่สามตุลาคมถึงปลายเดือนธันวาคมดาวพฤหัสเป็นดาวรับผลของชาวพฤษภนะเมื่อมีกำลังสูงนะคะก็คือมหาอุดแปลหมายถึงเรื่องความสูงส่งเยอะแยะมากมายนะคะดังนั้นชาวพฤษภมีลาภผลมากขึ้นนะโดยเฉพาะงานการที่บอกก็หยิบจับทำเรื่องที่มันเยอะขึ้นก็ทำให้เรื่องเงินเรื่องทองดีขึ้นนะคะเป็นโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานเชิงกลุ่มทีมหมู่คณะนะคะทำสิ่งใดมักมีมวลชนแฟนคลับสนับสนุนนะหรือว่า ชาวพฤษภจะได้ลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่ๆน้องๆนะคะ เจอเพื่อนดีกัลยาณมิตรคนเกื้อหนุนหรืองานการที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเรื่องกลุ่มทีมหมู่คณะมันกลับกลายเป็นเจอคน support ที่ดีนะคะ เป็นลักษณะความร่วมมือร่วมใจทางการงานบางทีเป็นเรื่องโครงการที่ต้องร่วมมือร่วมใจ ก็เกิด connection นะคะการงานมีเครือข่ายกว้างขวางนะสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับชาวพฤษภนะคะกับความหมายอีกอย่างหนึ่งของดาวพฤหัสคือคำว่ามรณะนะคะคือการเปลี่ยนแปลงถือว่ามีจังหวะการปรับเปลี่ยนเชิงสังคมที่มีความเยอะความมากได้เหมือนกันนะเช่นการเปลี่ยนงานนะคะเปลี่ยนเรื่องของสภาพแวดล้อมบางท่านคนที่ทำงานด้วยหรือคนที่พบเจอกันบ่อยๆก็มีแนวโน้มห่างหายในขณะเดียวกันคนอยู่ไกลอาจจะได้พบเจอกันบ่อยขึ้นมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเชิงการงานหรือแม้แต่การเดินทางไกลหรือระยะสั้นมีบ่อยกว่าปกตินะเนื่องจากดาวมีกำลังแรงนะคะดาวพฤหัสจะเป็นมหาอุดเริ่มที่เดือนตุลาคมนะคะยาวนานไปจนถึงสิ้นปีดังนั้นถือว่าเป็นช่วงระยะเวลา สั้นๆนะคะที่ชาวพฤษภอาจจะมีโปรเจกต์โครงการที่ ประสบความสำเร็จในช่วงนั้นได้นะคะเป็นเหตุเดินทางบ่อยอันเนื่องมาจากภารกิจต่างๆหรือการเดินทางท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตา เป็นช่วงที่ระมัดระวังเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะบางทีเป็นเรื่องคนใกล้ตัวเจ็บป่วยนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อเรื่องสังคมมีมากหรือชาวพฤษภนะคะมีสภาวะการเปลี่ยนแปลงจบวาระจบจากในเชิงสังคมการงานที่อยู่นะเช่นอาจจะจบโปรเจกต์ต่างๆก็เปลี่ยนผ่านไปทำเรื่องอื่นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอบตัวอย่างมากด้วยเนื่องจากดาวมรณะมีกำลังแรงเป็นมหาอุดในช่วงนั้นนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวมฤตยูนะคะยังคงทับลัคนาชาวพฤษภต่อเนื่องหลายปีนะเนื่องจากเป็นดาวที่อยู่ค่อนข้างนานนะคะก็จะสัมพันธ์กับตัวตนนะโดยเฉพาะเรื่องความผันผวนการเปลี่ยนแปลงนะคะประกอบกับดาวมรณะคือดาวพฤหัสจะมีกำลังแรงในช่วง ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะเป็นระยะเวลาถึง สิ้นปีนะชาวพฤษภก็จะมีแนวโน้มความเปลี่ยนแปลงช่วงท้ายปีที่เด่นชัดได้ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเชิงงานนะคะไอเดียความคิดความเจริญก้าวหน้าบางอย่างมีเหตุต้องตัดสินใจเกิดทางเลือกขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างชาติต่างภาษานวัตกรรมนะยังคงเกาะเกี่ยวเรื่องเหล่านี้ทำมาหากินนะคะและอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนคู่ครองเพศตรงข้ามคู่สัญญาหุ้นส่วนต่างๆถือว่าเป็นความผันผวนที่ชาวพฤษภต้องระวังเชิงระยะยาวเพราะการคบหาไม่แน่นอนนะคะบางทีเจอคนดีก็สนับสนุนบางครั้งความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงในภายหลังถือว่าชาวพฤษภจะหยิบจับทำอะไรเชิงผลประโยชน์การงานต้องรอบคอบนะคะ ชาวพฤษภจะไว้ใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างยากเนื่องจากดาวมฤตยูที่ทับลัคนาก็ทำให้เกิดความผันผวนจากเรื่องคนคบหาสมาคมนะคะบางทีคบอยู่ก็กลายเป็นศัตรูนะหรือคนที่หน้าไหว้หลังหลอกหวังผลประโยชน์หรือแม้แต่เรื่องความลับเชิงการงานการค้าการเงินต้องอย่าไปบอกใครมากเพราะว่าชาวพฤษภนะคะยังคงจะสัมพันธ์กับดาวผันผวนนะโดยเฉพาะเรื่องราวของคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ ชีวิตเปลี่ยนแปลงแปรผันได้ง่ายนะคะดังนั้นออยู่บนทางสายกลางนะคะรักใครชอบใครเอาแต่พอดีนะนอกจากนี้ส่งผลเรื่องราวเชิงสุขภาพด้วยเนื่องจากดาวมฤตยูทำให้เกิดอาการโรคภัยแปลกๆนะคะหรือโรคใหม่ๆที่ทำให้ชาวพฤษภ เกี่ยวข้องได้ง่ายเนื่องจากดาวมันทับตัวตนนะก็ทำให้เรื่องราวโรคภัยไข้เจ็บเรื่องสุขภาพการเปลี่ยนแปลงอายุต่างๆส่งผลอย่างมากนะคะดังนั้นชาวพฤษภก็ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นโดยเฉพาะช่วง ท้ายๆปีนะคะที่ดูเหมือนจะมีภารกิจมากความก้าวหน้าก็เยอะอย่าลืมแบ่งเวลาพักผ่อนด้วยนะคะชาวพฤษภนะคะมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนะบางครั้งคิดเผื่อลูกหลานในบ้านนะคะอนาคตคนในบ้านในครัวเรือนแบกรับภาระหลายอย่างนะคะก็ทำให้เรื่องราวเชิงความก้าวหน้าสิ่งที่อยากทำก็มีมากด้วยถือว่าดาวคู่มิตรใหญ่ที่จะโคจรมาเจอกันในภพเรือนการงานก็ทำให้ชาวพฤษภมีโอกาสดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามก็ balance เรื่องเวลานะคะเรื่องราวการคิดอ่านเชิงการเงินบริหารความเครียดหลายๆสิ่งนะคะก็จะทำให้ชาวพฤษภประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจได้นะคะเนื่องจากดวงดาวที่โคจรถอยมาเป็นคู่มิตรในเรือนการงานนะคะก็ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภในโอกาสที่ดาวโคจรผิดปกติช่วงครึ่งหลังปีหกแปดนะคะสำหรับดวงดาวในเชิงรายเดือนก็ติดตามได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ